จากนี้ไปทำงานไม่ต้องเปลี่ยนใบตัดละ
เจริญพร มีคนพูดถึงคำว่าพยานบุคคลที่ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย มันแม้แต่คนที่พูดอะ ก็ต้องถามว่ามั่นใจเหรอครับว่าเป็นพยานบุคคลที่ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย หรือว่าเป็นพยานบุคคลที่แสดงให้เห็นถึงการย่อหย่อนในพระธรรมพระวินัย ไม่น่าใช่ ไม่ตรงปก ถ้าภิกษุในธรรมวินัยเนี่ยทุกวันนี้เราต้องยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า การบวชการเข้ามาในศาสนาเนี่ย 90% ครับทุกวันนี้เพื่อสร้างฐานะ ไม่จะเป็นไปเพื่อการละทั่วละชั่วไม่ได้เป็นไปเพื่อการ กำจัด ขัดเกลาเบาบางกิเลสแต่ประการใด เห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จากบรรดาหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายนี่ <laughs> คือแต่ละวันเนี่ยคอนเทนต์มีอยู่บวชชีบวชพระปักหมุดอะ ปักหมุดทุกอย่าง ปักหมุดทุกอย่าง แล้วบอกว่าการสร้างวัด เนี่ยมันต้องใช้เงินใช้ทอง จริงๆสร้างวัดเนี่ยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว หลายคนคิดว่าเอ้าไม่สร้างวัดไม่ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวแล้วจะสร้างไง เพราะวัดความจริงแล้วคือข้อวัดปฏิบัติ ไม่ใช่สถานที่ นิสัยของพระนั้นอยู่ป่าก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีอยู่โคนต้นไม้ฉันยาดองด้วยน้ำมูลเน่านุ่งห่มผ้าบังสุกุล ทุกวันนี้เจริญด้วยอิฐหินปูนทรายเจริญด้วยการขนเงินขนทองไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย เจริญในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน ถามว่าเจริญในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไหมหรือ หลายคนบอกว่าตัวเองเป็นพยานในการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน บวชมีแต่รูปแบบ ไม่ได้เอาพระธรรมไม่ได้เอาพระวินัย ถามว่าทำไมจึงมีแต่รูปแบบครับ ก็เพราะถ้าตราบใดที่คุณยังหาเงินหาทองไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียมันก็ไม่ใช่พยานบุคคลที่ปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย แต่ ดูไปดูมามันเหมือนจะเป็นโกงโยมโกงศาสนาเนี่ย เข้าข่ายอาบัติปาราชิกหมดเลย คนที่ยักย้ายถ่ายโอนเงินในทางศาสนาเนี่ยไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย คุณก็คิดต่อ มันปาราชิกหรือเปล่าล่ะ โกงศาสนาสายเน็ตหลุดเน็ตหลุดครับฝนตกหน่อยเดียวหลุดแล้ว ฝนตกหน่อยเดียวหลุดแล้วเนี่ย หมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เนี่ยลองดูครับ ถ้าถามเวลานี้ ท่านเคยตั้งข้อสังเกตไหม ถามว่าทำไมเดรัจฉานวิชาใน TikTok มากเหลือเกิน ทุกวันนี้เราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งคุณไปตกใจอะไรกับเดรัจฉานวิชา จริงๆการปลุกเสกลงเลขยันต์เนี่ยมันก็เป็นศาสนาอีกศาสนาหนึ่งของเขานะ แต่พุทธดันเราเข้ามาผสมผสานหมด วัดบางวัดสร้างอะไรมาพิฆเนศ <laughs> ฤาษี ฤาษีเป็นเทพเจ้าของซิกครับ เพราะอะไร เพราะจุดขายของ ภิกษุที่บวชหาเงินเนี่ยเขาก็ทำทุกอย่างแหละทำทุกวิถีทางให้ได้เงิน ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้สนใจด้วยซ้ำครับว่า ฤาษีคืออะไร พิฆเนศคืออะไร ก็ทำหน้าตาเฉยนะทำไปเฉยเฉย หาเงินหาทองกันเฉย กรณีที่ไปอ้างว่าตัวเองคือพยานบุคคลในการปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย คือมันคือพยานในการย่อหย่อนในพระธรรมพระวินัยเสียมากกว่า ในบ้านเรานี่อ้างไม่ได้หรอกว่าตัวเองเป็นภิกษุในธรรมวินัยเพราะอะไร ถ้าภิกษุในธรรมวินัยก็ต้องจนนะเพราะพระพุทธเจ้าบอกไม่ให้รับเงินรับทอง ไปบอกหลายคนบอกว่าถ้ามึงไม่รับเงินรับทองแล้วมึงจะเอาที่ไหนสร้างวัด วัดจริงๆไม่ต้องสร้างครับเพราะพระพุทธเจ้าสร้างให้มา 2,000 กว่าปีแล้ว หลายคนเนี่ยจะสงสัยอ้าวพระพุทธเจ้าสร้างให้ไหนอ่ะ ก็ข้อวัดปฏิบัติไง สิกขาบทศีลกับธรรมนั่นแหละคือวัด เคยได้ยินคำว่าอยู่ในศีลกินในธรรมไหม ฉะนั้นการสร้างวัดที่ถูกต้องในทางพระพุทธศาสนา ก็คือการ สำรวมระวังในสิกขาบท การเจริญศีลเจริญภาวนา หรือการแผ่เจริญเมตตาทำให้มากแล้วความเมตตา ทุกวันนี้ เราเห็นอะไรสิ่งที่เราเห็น เห็นแต่หาเงิน หาทองหารถเบนซ์หารถบีเอ็มกัน อวดร่ำอวดรวยอวดมั่งอวดมี ไม่รู้ไปเอาแนวคิดมาจากไหน กลายเป็นว่าศาสนาเป็นไปเพื่อหาเงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียศาสนาเป็นไปเพื่อสร้างความมั่งคั่งมั่งมี ศาสนาเป็นไปเพื่อให้ลูกเมียสบาย ใครอยากสบายเนี่ยก็เข้ามาบวชในทางศาสนาครับ แล้วก็ถูไปข้างๆคูๆไถไปข้างๆคูๆ แล้วก็หาเงินกันหาเป็นกอบเป็นกำหาเป็นตุเป็นตะหากันจนไม่อายพระธรรมไม่อายพระวินัยนี่ ถามว่าอายไหมหือ อายพระพุทธเจ้าไหมหือ อายญาติโยมไหมหือ ทุกวันนี้ภิกษุเนี่ยครับก่อนบวชฐานะยากจนพอบวชเข้ามาแล้วรวยกว่าโยม บางคนรวยพอๆกับเจ้าสัวเนี่ย ยังกับมันประสบความสำเร็จนี่ในทางธุรกิจ ก็เลยกลายเป็นธุรกิจทุกวันนี้ธุรกิจศรัทธาครับหลายคนจะไปโอ้โหไปบอกว่าธุรกิจศรัทธาได้ยังไง ถ้าไม่ใช่ธุรกิจมันจะมีทีมงานเหรอครับ ภิกษุที่ไหนมีทีมงานอ่ะ เดี๋ยวนี้แอดมินนอนวัดกันหมดครับแล้วแอดมินเป็นผู้ชายผู้หญิงเป็นผู้หญิงเยอะแยะครับ ภิกษุทุกวันเนี่ยครับเศรษฐีหัวล้านทั้งหลายหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายมักคุกคีด้วยมาตุคามหรือสตรี ไปไหนมาไหนหนีบหญิงหนีบหญิงนี่เจริญพรถาวรป้อทองตื่นเช้าเหมือนกันนะ ห้อมล้อมไปด้วยสตรี โอ้โห เห็นพระ ลำแสดงบทบาทวีดไว้โอ้โหเห็นแล้วไม่สบายใจ ทำใจนั่นแหละ ทำใจ เพราะเราย่อหย่อนกันมานานแล้วครับไอการที่ปรับแก้ให้ตรงเนี่ยไม่มีทางยาก เอาแค่รับเรื่อง รับเงินรับทองนี่ก็หนักแล้วนะ เรื่องของการถ้าเรามานั่งคิดกันคิดเล่นๆนะ สมมุติอาตมาปักหมุดเลขบัญชีว่า อาตมาจะสร้างกุฏิ100 หลังอย่างเงี้ย ปรากฏว่าญาติโยมนี่ศรัทธามาก ก็ต่างก็โอนเงินเข้ามา งบประมาณสมมุติว่า100 หลังใช้อยู่ประมาณ3 ล้านอย่างเงี้ย แต่ พอโยมบริจาคจริงๆอยู่ประมาณ100 ล้านอย่างเงี้ย อ่ะโยมอาตมาเห็นว่ามันเยอะใช่ไหมก็สร้างกุฏิก็สร้างนั่นแหละ100 หลังนะแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย คำถามคือการทำแบบเนี้ยขนเอาส่วนหนึ่งไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้องอย่างเงี้ย โกงไหม ถามโยมนิดหนึ่งว่าโกงไหม เข้าข่ายโกงโยมไหมโกงศาสนาไหม โกงนะ บอกเขาว่าจะสร้างกุฏิไว้ในพระพุทธศาสนาดันไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย ดันเอาไปสร้างโชว์รูมรถให้ลูกให้เมีย ลูกเมียก็กลายเป็นเศรษฐีที่มาจากเงินบริจาคของชาวพุทธ แล้วเราพุทธศาสนิกชนล่ะครับชาวพุทธทั้งหลายยังจนกันอยู่เลย แต่หลวงพ่อหลวงตาหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายนี่รวยเอารวยเอา รวยไม่รู้เรื่องรวยไม่บรรยะบรรยังรวยไม่รอใคร ใช่ไม่ใช่ ทุกวันนี้คุณเห็นภิกษุจนไหมครับ พระพุทธเจ้าของเราจนครับ แต่ภิกษุในประเทศไทยส่วนหนึ่ง รวยจนถึงขนาดบางคนแจกรถ วันละ5 คันยังมีอ่ะมันไม่รู้มันจะรวยไปไหนอ่ะ แจกเงินอย่างเงี้ยกลายเป็นวัฒนธรรมไปแล้วครับ ภิกษุต้องมีเงินแจกอย่างอาตมานี่ไม่มีเงินแจกกับเขา ลำบากตรงเนี้ย ภิกษุก็ต้องหารถมาแจกหาเงินมาแจกอ้าวสรุปแล้วกิจของสงฆ์คืออะไรวะเนี่ย พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทิ้ง ปราสาทราชวังทิ้งราชรถทิ้งยศทิ้งตำแหน่ง ทิ้งเงินทิ้งทองหันมาทางนี้สิครับ โหยหาในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทิ้ง พระองค์ทิ้งอะไรหาอันนั้นเนี่ยไม่รู้จะหาไปทำไมนักหนา แล้วบอกว่าเนี่ยภิกษุคือ พยานบุคคล ว่าการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว มันต้องรวยอ่ะถ้าปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องจนนะ เพราะอะไรเพราะศาสดาของเราจน แล้วพระธรรมพระวินัยก็ไม่ให้ภิกษุหาเงินหาทองกับเงินทองเป็นวัตถุอนามาสสำหรับพระภิกษุ แต่ในบ้านเรานี่ มีแต่อเนจอนาถ หลายคน อเนจอนาถอะไร ในทางพระพุทธศาสนาจะมี โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล ที่เราเห็นเนี่ยมีแต่โสดาเดา ส่วนอนาคามีก็แถวบ้านเรามีแต่อนาถคาซอย มันก็เข้าไปซอยอยู่ในรีสอร์ทกับสาวเห็นไหม มี อนาคาซอย คือ แล้วอารมณ์หมุนอย่างเงี้ยหมุนติ้วติ้วพระธาตุอย่างเงี้ย พยายามที่จะทำให้กลุ่มตัวเองดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง พยายามประกาศตัวเองเป็นอรหันต์เป็นผู้จะไม่กลับมาเกิดแต่พฤติกรรมมันไม่ใช่อะ พระพุทธเจ้าทิ้งเงินทิ้งทองทิ้งราชรถ โอ้โหแต่นี่ขนเอา ไม่รู้จะสร้างทำไมนักหนาบางคนก็ตั้งหน้าตั้งตาวัดจริงๆพระพุทธเจ้าสร้างให้ 2,000 กว่าปีแล้ว วัดคืออะไรข้อปฏิบัติที่ดีงามนั่นแหละ อันนี้เดินเข้าหาศาสนาทั้งพระทั้งโยมทุกวันนี้ขอรับบริจาคหมด แฝงไปด้วยการผลประโยชน์หมด เพราะอะไรครับ เพราะเห็นหลวงพ่อหลวงตาเป็นคนรวยไง มันก็เลยเกิดกระบวนการสอนธรรมขึ้น สอนธรรมนี่ไม่ได้คิดร้ายกับใครหรอกครับแต่แฝงอยู่ในนั้นก็คือการขอรับบริจาค แม้แต่ไอ้ที่บวชก็เช่นกันครับ บวชเข้ามาแฝงอยู่ในนั้นก็คือหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ ใช่ไม่ใช่ ญาติหลวงพ่อหลวงตาโดยส่วนหนึ่ง อยู่บ้านหลังละ200 ล้านนะครับ คุณดูทิศคมกับเณรคำ เฉพาะเงินสดที่เก็บอยู่ในห้องน้องสาวทิศคมนี่ก็อยู่ที่51 ล้านทองอีกต่างหาก โอ้โหสมุดบัญชีคือเราไปดูเนื้อข่าวครับคุณจะเห็นความน่าสมเพชเวทนาของเรื่องนี้เนี่ย คุณจะเห็นความย่อหย่อนในพระธรรมพระวินัยคุณจะเห็นเรื่องประหลาดประหลาด กรณีเณรคำอย่างนี้ ภิกษุในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ได้เป็น ถ้าถามว่านี่นะภิกษุในธรรมวินัยต้องบอกเลยว่าไม่น่าใช่ เป็นผู้ปรารถนาเงินปรารถนาทองปรารถนาลามก ปรารถนาที่จะบวชมาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียหาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัว รู้ไหมครับว่าหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายนี่ลูกเมียนั่งรถคันละจะ10 ล้านกันแทบทุกคน ทั้งนานครับโดยเฉพาะหลวงพ่อหลวงตาชื่อดังทั้งหลายนี่ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้มันเข้าข่ายโกงศาสนานะ ถามว่าโกงไหม อ่ะโยมถวายอาตมามาสร้างกุฏิเนี่ย อาตมาก็ยักย้ายถ่ายโอนส่วนหนึ่งไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียโกงครับ มันเข้าข้ออทินนาทานขโมยเงินศาสนาไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย สุดท้ายก็อาบัติปาราชิกนั่นแหละ ปาราชิกครับแต่ถามว่า แล้วจะมีใครครับลุกขึ้นมาปกป้องพระพุทธศาสนาจริงๆทุกวันนี้อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่สุดท้ายก็ปกป้องเศรษฐีหัวล้านกัน ปกป้องอลัชชีที่ไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยเอาเงินเป็นสรณังคัจฉามิเอาทองเป็นสรณังคัจฉามิเอารถหรูเป็นสรณังคัจฉามิ การห่มผ้าเหลืองการโกนหัวโล้นห่มผ้าเหลืองของเรานี่เป็นไปเพื่อความมั่งคั่งมั่งมีของญาติเท่านั้นเอง ญาติทั้งหลายรอหน่อยเถอะหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายกำลังสร้างชื่อ สร้างชื่อเสร็จเรียบร้อยเงินทองที่ไหลมาเทมา ยักย้ายถ่ายโอนไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียหลังละ200 ล้านอย่างนี้ หลังละ100 กว่าล้าน200 ล้านอย่างนี้ แล้วญาติทั้งหลายสุดท้ายก็ตายไปเป็นเปรตเป็นผีนรกทั้งนั้นน่ะหลวงพ่อหลวงตาพวกนี้ก็ไปอยู่ในมหานรกอเวจี โกงครับโกงอะไรครับโกงศาสนาโกงโยมด้วย โกหกโยมหลอกลวงโยมว่าตัวเองเป็นผู้มีศีลทรงศีลปฏิบัติตามพระธรรมพระวินัย ทำโครงหลังคารถมันยังขอรับบริจาคเลยบวชชี3 คนมันก็ขอรับบริจาค บวชพระ2 คนก็ขอรับบริจาค โดยอ้างว่าบวชพระต้องใช้งบประมาณ 25,000 30,000 มันเอาไปทำอะไรตั้ง 30,000 ถามจริง ถามจริง ไม่มีครับบางทีเขาจะบวชมีการอยากจะบวชพระนี่ ไปดูวินัยบัญญัติครับคนที่ไม่มีผ้าไตรเป็นของตัวเองไม่มีบาตรเป็นของตัวเองพระพุทธเจ้าไม่ให้บวช บวชก็พระที่บวชให้ก็อาบัติครับ คุณต้องขวนขวายครับสุดท้ายก็เอามาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการปักหมุดหาเงิน สร้างกุฏิโอ้โหคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์สร้างกุฏิ100 หลัง200 หลังอย่างนี้ แม่อยากให้เป็นนับดูมันมีกี่หลังทั้งหมด คือสุดท้ายมันก็ สมมุติว่าเศรษฐีทั้งหลายโอ้โหอยากจะจองกุฏิสัก หลังละ 250,000 อาตมาประกาศเลย 250,000 อ่ะอาตมาจะทำ100 หลัง 250,000 คุณเอาเลขศูนย์เพิ่มเข้าไปสินะ25 ล้านบาท แต่ทำจริงๆมันไม่ถึงหรอกกุฏิเชื่อมเป็นเหล็กนะ หลังหนึ่งงบประมาณอยู่ประมาณ 4-5 หมื่น ถ้าโดยเฉพาะถ้าไม่มีค่าช่างแล้วนี่เอาคนในวัดเอาพระภิกษุเป็นคนเชื่อมอย่างนี้ <coughs> หลังหนึ่งไม่เกิน 20,000 ไม่เกินนั่นครับ ดูสิครับส่วนต่าง แล้วพอเผลอการขอรับบริจาคเนี่ยไม่สิ้นสุดนะ ไม่สิ้นสุดมันก็เกิดการโกงศาสนาด้วยการยักย้ายถ่ายโอนไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมียให้แม่ให้น้องกันไป โกงไหมครับประเทศเราเป็นประเทศที่แปลกนะ <laughs> ชาติก็โกงครับศาสนายังถูกโกงอ่ะ แล้วจะไปบอกเด็กมันยังไงโตไปอย่าโกงนะลูกให้ดูหลวงพ่อเป็นตัวอย่างนี่ หลวงพ่อก็เอาเงินศาสนานี่แหละไปสร้างบ้านให้ลูกให้เมีย สร้างบ้านให้แม่ให้น้องสร้างโชว์รูมรถหรูๆให้ลูกให้เมีย แม่กับน้องนี่มีอาชีพมาจากเงินบริจาค โตไปอย่าโกงนะลูก เอ้าแล้วเด็กมันจะเชื่อ ในเมื่อหลวงพ่อหลวงตายังโกงศาสนาเลย โกงศาสนาโกงศรัทธาญาติโยมครับ โกง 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 ใช่ไม่ใช่ไปคิดดูให้ดีๆนะจุดนี้ครับ สุดท้ายก็เลยกลายเป็น ศาสนาก็เลยเป็นพื้นที่ที่คิดกัน อาตมาไปเห็นแล้วสมเพชเวทนามีภิกษุบวชใหม่รูปหนึ่ง นั่งทุบหิน อาตมาเลยถามว่าครูบาครูบาทุบทำไม เขาบอกว่าทุบไว้ทำวัตถุมงคล เอา จะไปทุบมันทำไมหินน่ะ ก็เอาหินน่ะแจกไปเลย ไม่จำเป็นต้องทุบ ทุบหินทรายนะ ทุบแล้วล่อนล่อนให้มัน เพื่อจะทำวัตถุมงคลดูความตั้งใจแก เห็นถึงความเพียรถามว่าความเพียรแบบนี้ใช่เพียรชอบไหมหือ ความเพียรนี่เป็นทางกลางๆเป็นคำกลางๆนะครับมีเพียรชอบกับเพียรชั่ว เพียรหาเงินหาทองไปเลี้ยงลูกเมียอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเพียรชั่ว เพียรหาเงินหาทองเพียรหารถเบนซ์รถบีเอ็มอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเพียรชั่วเพราะพระธรรมวินัยบอกว่าภิกษุในธรรมวินัยไม่รับเงินรับทอง ใช่ไม่ใช่ ถูกไหม สิ่งที่เราเห็นวันนี้จึงเป็นสิ่งที่ประหลาดสุดๆประหลาดประหลาด มีภิกษุรูปหนึ่งบอกว่า มีคนถามว่าอรูปฌานเป็นไงครับ พระอาจารย์ พระอาจารย์จริง คือไอ้พวกนี้กล่าวตู่แม้แต่ปริยัตินะ เวลามันปฏิบัติเวลามันพูดจึงมุดน้ำดำดินไง มันบอกว่าอรูปฌาน คือมันมีภพอยู่ภพหนึ่ง คนในนั้นไม่มีรูป <laughs> ไม่มีรูปไม่มีร่างมองไม่เห็น อะไรอ่ะ รูปฌานอรูปฌานอยู่ที่ไหนครับ อยู่เนี่ยทั้งหมดเลย 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่ในนี้หมดเลยครับ ไม่มีภพไหนทั้งสิ้นครับแม้แต่นิพพานก็อยู่ตรงนี้พุทธะก็อยู่ตรงนี้ธรรมะก็อยู่ตรงนี้สังฆะก็อยู่ตรงนี้นี่ บุตดังสรณังกัจเจมีอยู่ในนี้ครับ เราทุกคนมีพุทธะเป็นของตัวเอง มีพุทธะเนี่ยเป็นของตัวเอง คุณมีธรรมะเป็นของตัวเองคุณมีสังฆะเป็นของตัวเอง พระองค์ค้นพบอริยสัจสี่ในนี้ค้นพบอริยมรรคมีองค์8อยู่นี่ค้นพบโพธิปักขิยธรรมอยู่นี่ แล้วไปบอกว่ามีภพภูมิหนึ่ง <laughs> คนในนั้นไม่มีรูปพะนะ โอ้ยบักเศรษฐีหัวล้านได้สนอก นั่งรถบีเอ็มนู่นนะ โอ้ไอโยมก็โง่โง่ฝากตนเป็นลูกศิษย์ฝากตนรับใช้ เวลาไปตกนรกก็ตกตามกันครับพวกนี้นะ เวลามันไปมหานรกอเวจีมันไม่ไปแต่มันหรอกมันจะขนญาติโยมที่ขนเงินขนทองไปให้มันน่ะไปด้วยกันหมดนะ โน่นไปตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่มหานรกอเวจีนั่น ใช่ไม่ใช่ อ่ะ อาตมาจะฝากเอาไว้สั้นๆร้อนเปิดพัดลมก็ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเสียง หน้าร้อนนี่พูดลำบากอะนั่งร้อน สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ความรู้เป็นทานหรือให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ด้วยอานุภาพแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนา พระพุทธองค์บอกว่าบุญกิริยาวัตถุ10ประการธรรมเทศนาไมบุญสำเร็จด้วยการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้านี้ประกาศพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าขอส่วนบุญนั้นส่วนแบ่งแห่งบุญทั้งหลายจงสำเร็จมีแก่คุณญาติคุณโยม ธรรมัสสวนะไมบุญสำเร็จด้วยการฟังพระสัทธรรมเทศนาขอสุตตะจงบังเกิดมีแก่คุณญาติคุณโยมสาธุชนทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นสะสมสุตตะมยปัญญา หากแม้นไม่บรรลุธรรมในชาตินี้ขอให้ได้เกิดร่วมสมัยของพระศรีอริยเมตไตร และเป็นอรหันตสาวกของท่านทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร